พูดค่ะ
พูด เยี่ยมมาก ฉันซื้อหนังสือบางเล่ม
I buy some book.
เอ้ย เยี่ยมมาก I buy some book book เติม s ไหมจ๊ะ
เติมค่ะ
ทำไมเติมคะ เติมมาถูกแต่ทำไมถึงเติมถามดูขำๆทำไมเติมอ่ะ I buy some book เติม s แสดงว่าอะไร
เพราะว่า เพราะว่า book เพราะว่า book นับได้ค่ะ
เอ้ย เก่งมาก เอาได้เลยจ้า เก่งมาก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แยมมี่ แยมมี่ พร้อมไหมจ๊ะ น้องแยม
พร้อมค่ะ
สอบพูดหรือสอบแปล
เอ่อ พูดค่ะ
ชอบพูดซะด้วย เดี๋ยวขอคิดกันนะ แยมมี่เรียนอะไรอยู่ เอ้ย รู้ละ พวกเขากำลังดูหนังที่บ้าน
เอ่อ They are watching movie at home.
โอ้โห เก่งมาก เป๊ะเวอร์ ออกได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ภูผาครับ พร้อมไหมจ๊ะ สอบพูดหรือสอบแปลจ๊ะ
สอบพูดครับ
ภูผา รักหมาจำนวนมาก หมาห้องๆอ่ะ ภูผารักหมาจำนวนมาก
ภูผา like
เฮ้ย รัก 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 ไลค์ชอบ ถ้ารักต้องใช้คำว่า
Love
เออ ภูผา love หมาจำนวนมาก
ภูผา love ภูผา love many dog
Dog เติม s ไหมจ๊ะ
เติมครับ
ทำไม
เพราะว่าหมาเป็นคำนามนับได้ครับ
โอเค ออกได้เลยครับ สวัสดีครับ เป้ครับ สอบพูดหรือสอบแปลจ๊ะเป้ เป้ครับ
แปลครับแปล
เอ้ย ได้ไงอ่ะ เป้เก่งแปลอ่ะอ่ะแปลก็แปล เอาแปลจริงเหรอ
แปลเขาไหม
จริงหรือจริงหรือหลอก เอาแปลเหรอ
อยาก อยากได้ง่าย
เฮ้ย ไม่ได้ งั้นพี่เลือกให้ เป้เอาพูด เป้เอาพูด
ๆเอ่อ
เธอ ดื่มน้ำเล็กน้อย
เอ่อ She drink เอ่อ some water ครับ
เฮ้ย some มันแปลว่าบางหรือว่าบ้างไม่เอา มันเป็นมีคำว่าน้อย มีคำว่าน้อย
Little water.
พูดใหม่ พูดใหม่ ถูกแล้วพูดใหม่ครับ
She drink a little water.
แปลว่าแปลว่าอะไรที่เราพูด
เธอดื่มน้ำเล็กน้อยครับ
Water เติม s ไหมครับ
Water ไม่เติมครับ
ทำไม
เพราะทำไม่ได้
เอ้ยเปเวอร์ออกได้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปกป้องสอบพูดหรือสอบแปลปกป้องครับ
ไปครับ
แปลครับโอเคได้เลยขอเลือกก่อนปกป้องพี่ขอข้อหนึ่ง
ข้อไหนครับ
ข้อหนึ่งจ้าเติมด้วยนะจ๊ะอ่านก่อนแล้วก็แปลด้วยจ้าวี
พวกเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่านก่อนสิวี
We often have
often พูดใหม่ often
often
เออถูกแล้ว
เอออันนี้ไม่ได้ครับ
เมื่อกี้หนูอ่านถูกแล้ว often อะไรฮะ
Often have
เออ
drink
dinner
dinner เออ
ต่อด้วย
together
อ่ะฮะต่อ
together
อ่ะฮะ
in the evening
เก่งมากแปลว่าอะไรจ๊ะ
พวกเรา
อ่าฮะ
เออเขาอะไร
often แปลว่าอะไรโหเจอบ่อยมาก often แปลว่า
เออ
อะไรนะเออบ่อยๆมักจะอ่ะว่าไปพวกเรา
มี
เฮ้ยแปลใหม่สิพวกเรา
พวกเรา
อ่าฮะ
จะ
อือฮึไม่ใช่มีนะ
กินข้าว
have dinner แปลว่าอะไร
กิน เออ กินข้าวครับ
กินข้าวมื้อไหน
ดินเนอร์ มื้อกลางวันครับ
เฮ้ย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  no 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 กลางวันมัน lunch
มื้อเย็นครับ
อ่ามื้อเย็นทำไม
ด้วยกัน
ตอนไหน
ใน เออ evening
evening
เย็นครับ
แปลใหม่สิอีกรอบหนึ่ง we often have dinner together in the evening แปลว่า
พวกเรามักจะกิน เอ้ย ไอ้นี่ กินข้าวเย็น
อ่าฮะ
ด้วยกันใน
เออ
เวลาเย็น
เออโอเคเอาได้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องพลอยสอบพูดหรือสอบแปลจ๊ะพลอยจ๊ะฮัลโหลพลอย
พูด พูดค่ะ
โอเคน้องพลอยพลอยพลอยเสาร์เสาร์บ่ายไม่ใช่พลอยอาทิตย์อาทิตย์เช้าใช่ไหม
เสาร์บ่ายค่ะ
เสาร์บ่ายเหรอโอเคที่ถามเพราะมีสองพลอยเสาร์บ่ายเอ้ยก็ได้เยอะอยู่นะโอเคเธอซื้ออาหารเรียบร้อยแล้ว
She
อือฮึเรียบร้อยแล้วใช้อะไร she
She has
เออเออ has อะไร เธอซื้ออาหารเรียบร้อยแล้ว She has has อะไร
Any day.
ฮะ no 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 has แล้วต่อด้วยอะไรก่อน
On She had food.
หนูยังไม่ได้หนูยังไม่ได้เติม verb เลยอะ food มันอาหารอะ she has เราต้องต่อด้วยอะไรก่อนคำว่าซื้อใช้คำว่าอะไรคะบอกพี่หน่อย
Buy ค่ะ
buy ใช้ได้ไหมหนูเติมลงไปเลยได้ไหม
ไม่ได้
ต้องเปลี่ยนเป็นอะไร has ต้องตามด้วย verb ช่องที่เท่าไหร่
สาม
ช่องที่สามของคำว่า buy คือคำว่าอะไรใช้บ่อยมากเราใช้คำนี้บ่อยมาก
He had bought
อ่ะฮะ
food.
อือฮึก็แค่นี้เอง she has bought food ดังนั้นเนี่ยเวลาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราใช้ verb to have ตามด้วย verb ช่องที่สามแล้วหนูใช้ had มาก็ถูกแล้วพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่หนูลืมตกคำว่า bought ไปน้องพอได้เลยค่ะสวัสดีค่ะวันใหม่ Hello
คะ
สอบพูดแล้วกันสิทธิเอกโอเคไหมสิทธิเอก
โอเค
โอเคเอาเป็นเธอมักจะเล่นเกมที่บ้าน
She usually
usually อือหือ
she usually play a game at the home.
โอเคคำถามของวันใหม่คือวันใหม่กำลังพูด tense อะไรคะ
Tense present simple ค่ะ
โอเคน้องวันใหม่ต้องเก่งคณิตศาสตร์เหมือนอังกฤษนะโอเคไหมพี่เอาใจช่วยโอเคไหมเอาใจช่วยนะวันใหม่โอเคนะโอเคเก่งมากเอาได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณครับสอบพูดหรือสอบแปลสอบพูดดีกว่าดีไหมคุณหรือสอบแปล
แล้วแต่ครับแล้วแต่
เฮ้ยเอาที่ชอบเอาที่ชอบเอาอะไรดีแล้วคุณได้หมดแหละพี่ว่าคุณเอาอะไรดี
ผมว่าผมไม่รู้อะผมไม่อยากเลือก
งั้นพี่เอาพูดนะเพราะคุณเก่งใช่ไหมเฮ้ย
โอเค
<laughs> ทำไมฮึบเลยเหรอเอาเป็นเฮ้ยพวกเรากำลังทำความสะอาดบ้าน
ไม่รู้ พวกเรากำลังทำความสะอาดบ้าน We are cleaning home ครับ
We are cleaning home ใช้ tense อะไรเนี่ย
เอิ่ม present con ครับ
โอเคเก่งมากเห็นไหมบอกแล้วเก่งเวอร์ออกได้เลยครับนาวาเอานาวาออกไปแล้วเหรอเอ้านาวาออกไปแล้วอะน้องนะน้องนะนะคะ
ค่ะ
สอบพูดหรือสอบแปล
สอบพูดค่ะ
โอเคสอบพูดค่ะ นะเรียนพุธบ่ายแล้วเนาะเอ้ยพุธเย็น เดี๋ยวขอนึกก่อนนะอ่าโอเคเอาแบบนี้ ฉันกำลังซื้อดินสอ ฉันกำลังซื้อดินสอ
I is
No I I ไม่ได้ใช้ is นะจ๊ะ I ใช้อะไร I ไม่ได้ใช้ is นะ I ใช้อะไร I ใช้ am นะนะ เดี๋ยวให้คัดเลย I am
I am buy pencil.
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวจะให้คัดจริงๆนะเนี่ย by เติม ing อ่านว่า
Buying.
เออ I am buying ดินสอ
Pencil.
พูดใหม่ พูดเอง
I am buying pencil.
เออ I ใช้กับอะไรอีกทีนึง I ใช้กับ
Am.
ฉันกำลังเล่นเกมพูดว่า
I am playing game.
เออ มั่นใจหน่อยนะ เก่งมากเอาได้เลยค่ะ ไป ไปคะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ครับ
สอบพูดแล้วกัน เลือกให้เลย หรืออยากสอบแปล ไปเอาอะไรดี
พูด
เออ ต้องอย่างนี้ ไป ไปเรียน อ๋อ ไปเรียนวันอาทิตย์ โอเค พวกเรามักจะอ่านหนังสือหลังเลิกเรียน โอ้โห ขยันเวอร์
We อะไรนะ
ฮะ พวกเรา <laughs> เอาใหม่ พวกเรามักจะอ่านหนังสือหลังเลิกเรียน
We usually อ่านหนังสือ read อ่าน book หลังเลิกเรียน after school.
พูดใหม่อีกรอบนึง
We usually read book after school.
ใช้ tense อะไรคะเนี่ย We usually read book after school.
Present simple.
โอเค present simple เก่งมากได้เลยจ้า แมนยู สอบพูดหรือสอบแปลจ้า แมนยู อยู่ครับ
พูดครับ
พูดครับ เยี่ยมมาก เขากำลังอ่านหนังสือตอนนี้
อะไรนะครับ
เขากำลังอ่านหนังสือตอนนี้
He reading
No หนูตกอะไรไป ing อย่างเดียวไม่ได้
He
he
He is reading book now.
ใช้ tense อะไรครับเนี่ย He is reading book now tense อะไรครับ
Present con ครับ
เก่งมาก ออกได้เลยครับ สวัสดีครับ My dear สอบพูดหรือปอบแปลจ้า
สอบพูดค่ะ
My dear My dear เสาร์เย็น เอ้ยแบบพุธบ่าย เอ้ยพุธเย็น <laughs> บ่าย พุธเย็น คิดก่อนนะ อ่ะอันนี้น่าจะได้ เขานะ เขานะ เขากำลังเล่นเกม
He playing
No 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 ตกอะไรไป he
He He is playing game.
โอเค เยี่ยมมาก ไม่เดี๋ยวได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ส่วนหล่อโมเดล เดลสอบพูดหรือสอบแปลจ๊ะ เดลครับ เดล
พูดนะ
พูดครับ เยี่ยมมาก เดล โมเดลนะ โมเดลเล่นกับแมวจำนวนมาก
โมเดล เท
Play อะไรกับ
วิด วิด
อ่ะฮะ
many cat
เออ เยี่ยมมาก อีกรอบนึงสิ <laughs> ตกใจเลย โมเดล
โมเดล โมเดล
อ่า
เอ่อโมเดล play with
เออ
many cat
เออ cat เติม s ไหมอ่ะวัยรุ่น
เติม s
เติมหรือไม่เติม
ครับ เติม s ครับ
แมวต้องเติม s ไหม เติมไหมนะ
เติมครับ
ทำไมเติมล่ะ
อ่าว่า
ว่า
ว่าแมวอ่ามัน
มันทำไม แมวมันเป็นยังไง ทำไมเติม s เดี๋ยวจะไม่ได้ออกนะเนี่ย แมวมันทำไม
แมวแมวนับได้แล้วก็
เออออกได้เลย สวัสดีครับ กวิน สำหรับกวิน พี่ขอเลือกให้
ครับ
พี่จะให้กวินอ่าน ข้อที่หนึ่ง อ่านว่า we
We wish เอ่อ we ไม่ใช่
no we
We Off
Off อะไร
Off Often
No often เจอบ่อยมากนะคำนี้กวิน often พูดใหม่ often
Often
ต่อ
Has
ไม่ใช่ had have
Have
อือฮึ have อะไร
เมื่อกี้ก็พูดว่า ให้จุดจุดจุดหรือว่าพูดไปเลย
เติมเลยครับ เหลือหนูแล้วเนี่ย เพราะหนูพี่จะเอาหนูให้อ่านให้ได้เนี่ย อือฮึ have
Din have dinner
ต่อ
Talk
พูดตามพี่ together
Together
ต่อ
in the
in the in the
evening in the evening
evening พูดใหม่ evening
in the evening
พูดใหม่ทั้งหมด we
we awfully
no เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกวิน พูดมั่ว เอาใหม่เลย we
we off off often
often
often has
ไม่ใช่ had
din
กวินหยุด ถ้าสมมุติว่าหนูจะพูดว่า had เนี่ยมันต้องเป็น h a s นะ อันนี้มัน have อ่านใหม่ we
We often we often ใช่ไหม
ไม่รู้ อ่านไป ถ้าผิดเดี๋ยวจะให้อ่านใหม่เอง
We often
สรุปแล้วอ่านว่าอะไร
often
อือหือต่อ
have have dinner together in the evening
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 อ่านใหม่ตั้งแต่ต้น
we often
อ่านใหม่ตั้งแต่ต้น เนี่ย อ่าน อ่านมั่ว อ่านใหม่ตั้งแต่ต้น
we
we
we often
อ่านว่า อะไร
we off often
มันไม่มี ing เลย หนูไม่ได้อ่านตามตัวอักษรเลยอะกวิน อ่านใหม่ we
off off we off often ไม่อะ We often have din- dinner
อือหือ
together in the evening.
In the
Evening. Evening.
In the
In the evening.
อ่านใหม่ตั้งแต่แรกสิ we
We off we often have din- dinner together in the evening.
In the
In the evening.
อ่านใหม่ตั้งแต่แรกครับ
We we off we off we often
อือหือ
has
ไม่ใช่ had
have
อือหือ
dinner together in the evening.
อ่านใหม่อีกรอบนึง ถ้าผ่านจะให้ออกเลย แต่ถ้าเกิดไม่ผ่านจะให้อ่านอยู่อย่างเงี้ยแหละ อ่านอีกรอบนึง
We off evening.
No อ่านใหม่แต่แรกเลย
We off we often have dinner together in the evening.
โอเค อ่านอีกรอบนึง
We off evening.
อ่านใหม่อ่านใหม่เลย อ่านใหม่เลย ไม่ถูก
We we often
ฮะ มันมี ing ตรงไหนอ่ะเวนอ่านใหม่
We off we often have dinner dinner together in the
ไม่เดี๋ยว in the in the
eve in the
in the อะไร
in the evening.
อ่านใหม่แต่แรก
We off we we often
Have dinner together in the
In the
in the evening.
อ่านใหม่ตั้งแต่แรก
We often have dinner together in the evening.
In the evening อ่านใหม่อีกรอบหนึ่งถ้าถูกจะให้ออก ถ้าไม่ถูกก็จะให้อ่านอีก อ่านใหม่
We of we off we often have din dinner together in the
In the อือฮะอีกรอบหนึ่งสิ
evening. In
อีกรอบหนึ่งทั้งหมด
in the evening.
ทั้งหมดเอาแบบเนียนกิฟเลยอีกรอบหนึ่งทั้งหมด
We often
เฮ้อนั่นแหละจบเลยอ่านใหม่อีกรอบหนึ่ง
we off we often have dinner together in the evening.
โอเค ดังนั้นที่สำคัญคือหนูจะต้องอ่านจากตัวอักษรที่หนูเจอ สรุปแล้วคำนี้อ่านว่าอะไรอีกทีที่เนี่ยหนูติดตัวเนี้ยตัวเดียวเนี่ยอ่านว่าอะไรเนี่ยตัวนี้
Off often
เออ often แปลว่าอะไรครับกวิน
Often
แปลว่านี่วันนี้ก็เจอนะ
often
often แปลว่าอะไร
often often
อือหือ often แปลว่า
อ่าเปิดหาแป๊บนึงครับ
อ่าโอเค often แปลว่าอะไรอาจจะให้ออกแล้วแต่ often แปลว่าอะไร
Often แปลว่าบ่อยครั้ง
โอเคบ่อยครั้งมักจะโอเคครับออกได้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม